คอลลาเจนกระป๋องสีส้มทองตัวนี้นะครับชื่อว่า Amado immu collagen เป็นสูตรใหม่ของเราเลยนะฮะวันนี้เนี่ยขอบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับเราใส่ในส่วนของสมุนไพรไทยนะครับตั้งแต่สารสกัดจากขิงนะครับสารสกัดจากกระเทียมสารสกัดจากมะตูมแล้วก็สารสกัดจากพลูคาวเข้าไปด้วยที่สำคัญครับมีในส่วนของวิตามินซีนะครับนี่เป็นแก้วแรกนะฮะของโหนกระแสเลยนะครับก็สามารถชงดื่มแบบนี้เนี่ยนะฮะให้แบบว่าเปรี้ยวปากนะครับใครที่ดูโหนกระแสอยู่แล้วน้ำลายสอนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะตัวนี้เนี่ยเป็น flavor ที่รสชาติมันอร่อยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยากเติมความสดชื่นครับสามารถเติมเข้าไปนี่ฮะเป็นแก้วน้ำแข็งแบบนี้ได้เลยนี่
โอ้ยอยากกินเลยอ่ะ
อ่าพี่หนุ่มรบกวนเลยลองชิมได้เลยไหมครับอ่า
ได้ ชิมได้เลยนะ
นิดนึงได้เลยได้เลยลองบอกกันเพราะว่านี่เป็นแก้วแรกของรายการเลยนะฮะ
อ๋อโอเค
เป็นไงฮะรสชาติ
โคตรอร่อย
โคตรอร่อยโอ้โหขอบ
เฮ้ยขอโทษผมพูดคำหยาบแต่โคตรอร่อยจริงๆ
โอ้ขอบคุณมากครับอ่าเนี่ยก็เป็นรสชาตินะฮะที่เราเนี่ยทั้งบริษัทก็ร่วมกัน
โคตรอร่อยจริงๆ
test นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดื่มมันจริงๆนี่ต้องบอกว่าหลายคนนะครับก็ต้องใช้ชีวิตถูกไหมออกมาบางทีเจอฝุ่นนะครับแล้วก็ต้องทำงานอยากทำงานแบบมีวินัยเนี่ยให้เจ้านายรักเจ้านายหลงเหมือนผู้ใช้จริงคนนี้ ชื่อว่าคุณเฟิร์นในวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับอยากเล่น TikTok แล้วให้คนกดไลค์เยอะๆก็เลยเสริมด้วย immu collagen นะครับแล้วก็ทานอาหารที่หลากหลายครบห้าหมู่แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ
คุ้มจริงๆ
คุ้มและอร่อยด้วยนะเพราะเขาตั้งใจทำกันมากเลยนะครับนี่
หมดจริงๆนี่หมดของจริงเลย